เอาล่ะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามา สอนฟาร์ม gem กับเงินกันนะครับหลายคนบอกว่าสอนฟาร์มเพชรกับเงินหน่อย ได้ว่าทำไมผมมีเงินเยอะกว่าเพชรเยอะมานี้นะครับนะ สำหรับวิธีแรกนะครับก็คือการเอ่อเขาเรียกว่าไงใส่โค้ดนะฮะอ่าโค้ด โค้ดเกมนี้ให้เพชรเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับนะอันดับสองโค้ดก็มีประมาณนี้นะที่ผมแคปมาจากดิสนะฮะประมาณนี้ นะครับนะก็ได้มา เจ็ดแสนแล้วเงินประมาณล้านกว่าเออ หลายร้อยล้านเงินประมาณหลายร้อยล้านเลยแต่มันก็ไม่พอดีนะครับ เอาละวิธีสองนะครับนะทำการเสกบอส สแปมฆ่าบอส วิธีสแปมฆ่าบอสนะจะใช้เป็นซูคุนะ วี หนึ่ง หรือซูคุนะ วี สอง หรือ เด็กเปรตก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมใช้เด็กเปรตให้ดูนะนะ เนี่ยไอเนี่ยคลิปนะครับ วิธีใช้นะครับให้เรานะไปเกาะบอสนะครับ หลายคนนะครับอาจจะมีไข่นี้เยอะนะครับเห็นนี่ปะไอพวกไข่ซูคุนะเนี้ยที่ทุกคนเน่ะไปเสกมาเนี่ยแบบกดตรงนี้ใช่ป่ะปั๊บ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 พวกเนี้ยมาได้คงได้ไข่มาได้ได้เยอะแยะใช่ไหมครับ ให้เรานะทำการเสกบอสไป มาเดี๋ยวผมไปเสกให้ดูคือหนึ่งตัวได้ gem ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับนะก็สามารถสแปมได้เรื่อย แต่ผมก็ใช้วิธีนี้เอ่อก็บ่อยอยู่นะนี่เห็นไหม ที่ผมจะเชิญจะเป็นซูคุนะนะครับเป็นหลักก็คือเพราะมันได้นี่เยอะเห็นไหมมันได้ของเกือบทุกอันเลยนะวิธี spawn ก็ spawn egg ซูคุนะอย่างนี้ นะฮะแล้วกดดาบอันนี้ กด all range ไปเห็นปะ แล้วก็รอนะฮะรอ all range ใช่ปะแล้วเราสแปมตัวไหนก็ได้นะสามตัวนี้สแปมเถอะนะ แต่ผมแนะนำสแปมสองตัวนี้ คุ้มสุด นะครับ รอรอระเบิดถ้าซูนะจะเร็วกว่านี้นะเนี่ยปึ๊บ สามสองระเบิดตายกดเสกต่อตายกดเสกต่อ นะเห็นไหมมันจะตายเรื่อยนะครับเรากดเสกเรื่อยเห็นไหม เห็นเพชรปะ เพชรเพชรตรงนี้อาจจะไม่ขึ้นนะแต่มันได้ตัวละร้อยยี่สิบห้านะครับนะ หลายสิบตัวก็ได้เยอะละนะครับนี่เห็นไหมเราก็คายเรื่อยปึ๊บ อ่าเป็นไง เป็นไง คุ้มไหม เออเนี่ยเป็นไง เนี่ย แค่นี้เราได้ประมาณแบบหลายพันละเป็นพันละนะครับนะ เห็นไหมตอนนี้ไข่เหลืออะไรเหลือเก้าสิบเอ็ดตีไปเก้าตัวเก้า เอ่อเก้าตัวคูณเก้าเท่าไหร่วะ หนึ่งอ่ะสมมติเป็นร้อยเพชรเก้าเก้าร้อยเพชรละนะเป็นพันอ่ะวันนี้มันได้ร้อยยี่สิบห้าใช่ปะล่ะก็เป็นพันอ่ะ แต่ผมถ้าผมใช้สุกุนะนะครับจะเร็วกว่านี้นะดูนะ ปึ๊บรัน ปั๊บ นี่ อันนี้คือวิธีแรกเดี๋ยวอันนี้คือวิธีสองนะแต่เดี๋ยวมีวิธีสามให้ดู ปึ๊บ ไหนมาอัญเชิญนะปั๊บ อัญเชิญสลับครับเราจะเชิญอัญเชิญคลิกก็ได้อัญเชิญซูนะก็ได้แล้วแต่ นะคลิกจะได้แค่ร้อยเดียวนะแต่ซูนะเนี่ยได้เอ่อร้อยยี่สิบห้า แต่คิดเนี่ยข้อเสียคือเห็นนู่นป่ะ แม่งการอย่างเงี้ยกูตาย แล้วกูก็ตาย แต่คิดเนี่ยไม่จำถ้าไม่จำเป็นก็อย่าอัญเชิญนะเป็นอัญเชิญแบบ ซูนะดีกว่านะมันได้ดีกว่า นะฮะ เพราะคิดมันแบบอยู่ดีมึงจะกลางอาณาเขตแล้วใส่หน้ากูเลยนะฮะ แต่คิดข้อดีคือได้เงินเยอะนะครับได้สี่แสน ซูนะได้แค่สองแสนนะครับนะ อันนี้อีเวนต์คูณสองเนี่ยเรากดไป กดเรื่อยๆฮะเห็นไหมเราได้ของมาด้วยนะครับ บางทีก็ได้หมวกมีฮงมีฮอกมาด้วย ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปวิธีที่สามป่ะ มาดูวิธีสามมันดีกว่าทุกคนมา สวัสดีที่สามนะครับสิ่งที่เราต้องมีคือโกโจซาโตรุครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ เอ่อ คุณต้องมีอันนี้ นี่เห็นนี้ป่ะปึ๊บ อันเนี้ยฟาร์มเงินง่ายสุดแล้วผมใช้อยู่นะครับทุกๆห้านาทีเราสามารถกวนตีหนึ่งรอบซึ่งอยู่นะ อ่ะ cooldown อยู่ไม่ได้ต้องรอห้าทีก่อน ขออนุญาตฆ่านี่ทิ้งก่อนนะ เกะกะอุ้ย แทง เรียบร้อย เอ่อขออนุญาตรอประมาณ ห้าทีนะใกล้ละอีกประมาณห้าที แป๊บเดียวแหละ อีกยี่สิบวินะครับ ระหว่างนี้ผมก็ฆ่าซูนะรอกันนะเพราะว่าอยากได้เอ่อดวงตาเหมือนกัน อยากได้เอาไว้เยอะกูจะเก็บไว้เยอะ ปับปับปับเรียบร้อย ใกล้ละ อืมโกโจก็ได้สปอร์ต โกโจบัตรมีเยอะไหมเนี่ย มีโอ้ยมีเก้าอันมีเยอะยังวะ ห้าทีแล้วเนี่ยมาละสักครู่ทุกคนเดี๋ยวขอฟันแม่งทิ้งก่อน ชึบ ไม่ drop ด้วย ช่างมัน ไอ้พวกนี้จะได้ตัวล้านนะโกโจซูระได้ตัวประมาณล้านกว่าบาทนะครับนะ เอาล่ะวิธีสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกคือวิธีสาม คือการสแปม อันเนี้ยไม่ใช่วิธีสุดท้ายหรอกมันมีอีกวิธีด้วย ครับถ้าฟาร์มจากเกาะเกาะหนึ่งมีเกาะหนึ่งที่ได้เงินเยอะนะครับแต่นี้วิธีสุดท้าย ปึ๊บที่แนะนำ ที่ง่ายสุดนะครับสำหรับการฟาร์มเงินนะกับฟาร์ม gem นะครับ เราเสกบอสเสร็จแล้วนะครับนะเราปล่อยไว้งั้นนะเห็นไหม บินไป ปึ๊บ ถ้ามีเจ้าแล้วก็ฟาร์มเพชรนะเจ้าทะเลจะได้ตัวหนึ่งหมื่นอ่าอันนี้จะได้เยอะนะครับนะอันนั้นไม่ได้ รอเจ้าทะเลเกิดแล้วฟาร์มมันก็ได้อันนั้นก็เร็วเหมือนกัน บึ้ม อันนี้การฟาร์มเงินนะเห็นไหม คือทุกอย่างใน map อะจะตายหมดทุกตัวมอนทุกตัวตายหมดนะครับแต่ตายรอบเดียวนะตายแค่ครั้งเดียว นะครับเห็นไหมในเงินป้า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 แต่นี้ผมมันขึ้นยากแล้วมัน billion แล้ว เห็นไหมซูนะก็ตายตายหมด ตามเลยนะเนี่ยเจ็ดร้อยสิบเพชรก็ได้มา มาซูนะได้แค่ได้ gem เจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง แค่นี้แหละ อืมอันนี้วิธีสุดท้ายแล้วก็มีวิธี basic ฮะวิธี basic จะใช้ในส่วนของเจ้า ซูน่าเหมือนกันแต่ว่าเป็น วี หนึ่ง ก็ได้ วี สอง ก็ได้ วี สาม ก็ได้แล้วแต่ แต่ใช้คิดจะแรงกว่า ก็ให้เราไปที่เกาะแรก ขออนุญาตทุกคน มาเกาะแรกนะ ไปเอา Shadow มานะครับ ครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีสุคุนะหรือไม่มีแบบตัวแจ่มๆแบบ โกโจพวกนี้นะ ให้เราไปที่เกาะ Dark ให้เรามาอยู่ตรงนี้ เห็นตรงมุมตรงนี้ไหม มันจะมุมอยู่นี้ต้นไม้นะครับ ให้เราขึ้นต้นไม้ปึ๊บ ทำการสแปมฮะ ก็คือเราจะสแปม V orange ไปนะครับปั๊บ อันเนี้ยสามารถ เอ เอฟ เค ได้นะฮะสำหรับคนที่ไม่มีแบบอะไรมากมาย อยากฟาร์มเงินอย่างเดียว เอออยากฟาร์มเงินนะก็ใช้ เอ เอฟ เค อย่างเงี้ย ดูนะ ก็คือตัวเนี้ยจะโดนหมดเลยนะครับนู่นก็โดนนี่ก็โดนเห็นไหม อันเนี้ยโซนเนี้ยจะได้มาตัวเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอ่ะคูณเจ็ดเข้าไปเห็นปะได้เยอะด้วยเห็นปะแสนห้ามั่ง ปั๊บปั๊บปั๊บดูดูดู ตายตายตายเห็นปะปั๊บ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  เนี่ย อันเนี้ยก็ได้เยอะละประมาณแบบ ชั่วโมงนึงก็ประมาณ ยี่สิบกว่าล้านละเออ ยี่สิบสามสิบล้านนะครับนะตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เราใช้แค่ไอเอ็มตอมิกเฉยๆแค่นั้นนะครับนะ แล้วมีโอกาส drop เอ่อ Demon Demon Cloud ด้วยที่เอาไว้อัญเชิญเอ่อสุคุนะนะครับ ก็ที่ฟาร์มเพชรผมมีแค่นี้แหละเออผมไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับนะ ใครมีวิธีอื่นก็มาแชร์ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีผมใช้ฟาร์มจนถึงแบบเนี้ย ไอ้เคมาวันหนึ่งวันสองวันเออมันนะครับนะเอาละตอนนี้ขอตัวลาก่อนทุกคนเจอคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย